สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เมย์มาพาเพื่อนๆทำสปาเกตตี้ผัดซอสนะคะ ซึ่งรอบนี้จะใช้เป็นซอสสำเร็จรูปนะคะ เมนูเช้าๆแบบเร่งรีบนะคะ ก็เราจะตั้งไฟแรงๆไปเลยน้ำมันจะได้เดือดเร็วๆนะคะ ใส่เกลือแล้วก็น้ำมัน ใส่น้ำมันเพื่อไม่ให้เส้นมันจับตัวแบบติดกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต้มเส้นกัน เราจะต้มเส้นอยู่ที่ 9 ถึง 10 นาที ประมาณนี้ ประมาณ 90 นาทีนะคะ กระจายเส้นเขาให้มันแบบกระจายกระจายนะ เมย์จะทำทั้งหมด 2 จาน เพราะฉะนั้นก็จะใช้เส้น 200 กรัม เส้น 200 กรัมนี่คือเส้นชั่งก่อนที่จะเอามาต้มนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าต้มแล้วน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ เพราะว่ามันดูดน้ำไง น้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นนะจ๊ะ โอเค ตอนเนี้ยเส้นสุกเรียบร้อย เดี๋ยวเราทำการกรองเอาน้ำออกนะคะ มันมีน้ำมันเคลือบรอบเส้นอยู่ ก็จะทำให้เส้นเขามีแบบความเงา แล้วก็ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ตั้งไฟใส่น้ำมันเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยเนื้อสัตว์ ซึ่งจะเป็นเนื้ออะไรก็ได้ น้องฟ้าชอบกินกุ้ง เมย์ก็เลยใส่เป็นกุ้งไปนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นไส้กรอก หมูสับ อะไรก็ได้อะที่เด็กๆชอบทานนะคะ อาจจะเป็นเนื้อไก่หรือแฮมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ผัดเขาให้สุกค่ะ ใส่ผักด้วยก็ดีนะคะ แต่อันนี้เมย์พอดีไม่ได้เตรียมผักอะไรไว้เลย ก็เลยไม่ได้ใส่ <laughs> แค่นั้นเลย ต่อไปจะเป็นซอสสำเร็จรูปเลยค่ะ เมย์จะใช้ยี่ห้อนี้เป็นหลักเลยนะคะ เวลารีบๆซื้อติดบ้านไว้เลย อันนี้ไม่ได้มีสปอนเซอร์เข้านะ พอดีเมย์แค่ใช้บ่อยเฉยๆ ใส่ไปเลยนะคะ ครึ่งกระป๋องนะ ครึ่งกระป๋องก็จะได้ประมาณ2จานนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ผัดเล็กน้อยพอคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เส้นลงไป คนให้เข้ากันเลยค่ะ ซอสสำเร็จรูปเนี่ย เขาจะปรุงรสมาค่อนข้างดีแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้ต้องเติมอะไรมาก อาจจะเติมเกลืออีกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่ออริกาโน่พาสเล่อีกสักนิดหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเสิร์ฟได้เลย ถ้าเป็นทำให้ผู้ใหญ่ทานก็เพิ่มพริกไทยด้วยก็ดีนะคะ แต่นี่น้องฟ้าเขาไม่ชอบทานพริกไทยนะคะ เมย์ก็เลยไม่ได้ใส่พริกไทยเนาะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะใส่จาน เสร็จแล้วเราก็จะเอาออริกาโน่มาโรยด้านบนอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งด้วยการโรยผักชี หรือว่าโรยชีสก็ได้นะ ถ้าหากว่าเด็กๆชอบทานเป็นผงชีสอะไรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมย์ก็จะได้เป็นเมนูเช้าแบบง่ายๆ เร่งด่วนนะคะ ทานเป็นทั้งมื้อเช้าและมื้อเที่ยง เพราะว่าใส่เป็นข้าวกล่องให้น้องด้วยนะคะ ก็มื้อเช้าเร่งด่วนง่ายๆ อันนี้ก็มาแชร์กันนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะลองไปทำให้ลูกทานกันดูนะคะ ส่วนซอสที่เหลือก็มันเหลืออีกครึ่งกล่องนะ เมย์ก็หา กล่องมาใส่อับ Tupperware เรียกว่าอะไรดีนั่นแหละเอามาใส่แล้วก็เมย์เอาปิงโก้เนี่ยติดเพื่อที่จะได้รู้ว่ามันคือ <laughs> กระป๋องอะไรนั่นเองนะคะแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้สำหรับใช้งานในรอบหน้านะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เมย์มาแชร์ไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะแบบประมาณว่าเป็นเมนูทำง่ายทำเป็นข้าวกล่องก็ได้หรือจะทำทานก็ได้นะคะ ส่วนอัตราส่วนเดี๋ยวเมย์ใส่ไว้ให้ตรงคำบรรยายใต้คลิปด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะและยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปตั้งแต่สมัยฟ้าเขายัง ไปโรงเรียนได้อยู่ <laughs> ตอนนี้เรียนออนไลน์กันทั่วหน้าแล้วเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะสู้ๆแล้วเจอกันต่อไปในคลิปต่อไปเลยเด้อ